สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง AROUND TEEOFF ทุกคน วันนี้ก็จะพากันมาที่ห้างเมกะพลาซ่าย่านพาหุรัดกันนะครับ วันนี้แอดมินก็จะมาลองจับกล่องสุ่มลาบูบู้ในคอลเลกชัน The Monster ครั้งแรกในชีวิตก็มาลุ้นกันดูนะครับว่าเราจะจับได้ตัวอะไรกัน มากันเลยครับเพื่อนๆ เราก็จะมาสุ่มเลือก1กล่องขึ้นมา อันนี้เราก็ต้องภาวนานะครับว่าเราจะเลือกได้เป็นตัวไหนนะครับ ซึ่งจะมี 12 ตัว แล้วก็ 1 ตัวที่เป็นตัว Secret ซึ่งไม่รู้ว่าวันนี้เราจะจับได้หรือเปล่า ก็ต้องลุ้นกันดูนะครับ ได้แล้วกล่องนี้นี่เอง จะเป็นตัวอะไรกันเนี่ยเราก็ต้องไปลุ้นต่อ แต่ที่สำคัญต้องไปจ่ายเงินก่อนนะครับ ได้มาเรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปหาที่นั่งแกะกล่องเปิดลุ้นเจ้าลาบูบูกันนะครับ ด้านหน้ากล่องก็จะเขียนว่า Maschinen Krieger The Monsters Collab Ma.K. Kow Yokoyama เป็นศิลปิน illustrator และนักออกแบบโมเดล Real Robot ชื่อดังของญี่ปุ่น ในคอลเลกชันนี้ของลาบูบูก็จะมีทั้งหมด 12 แบบให้สุ่มสะสมกันนะครับ อัตราส่วนการเปิดได้ก็คือ 1 ต่อ 12 แต่ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่ 13 เป็นตัว Secret นะครับ อัตราส่วนการเปิดแล้วได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ 1 ต่อ 72 ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ที่จะเปิดเจอเจ้าตัวนี้ความสนุกความท้าทายมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับ การเสี่ยงดวง ลุ้นว่าเราเนี่ยจะจับได้ตัวไหน ยิ่งถ้าเราจับได้ตัว Secret นี่โอ้โห มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากนะครับ มาลุ้นกันครับโอ้โห เปิดมาปุ๊บ หยิบขึ้นปั๊บ มันคือการ์ดตัว Secret ตัวที่ 13 อัตราส่วนการเปิดเจอได้ 1 ต่อ 72 โอ้ my god เซอร์ไพรส์มากครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ซื้อกล่องแรกในชีวิต ครั้งแรกจับแรก ได้เจ้าตัว Secret มันคือน้อง Repairman หรือช่างซ่อม robot กล่องตัวที่ได้ Secret นะครับ ก็จะได้เจ้า Repairman เนี่ยมา 2 ตัว พร้อมกับฐานวาง 1 ฐานนะครับ แบ่งได้เป็น 2 ส่วน ส่วนแรกก็จะเป็นน้อง Repairman ยืน อีกซีกหนึ่งเนี่ยเราก็จะให้เป็นเจ้า robot ในรุ่นต่างๆเนี่ยยืนได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีประแจเล็กๆมาให้หนึ่งด้วย อย่าทำหายนะครับ เดี๋ยวจะไม่ครบ แอดมินก็ถือว่าเป็นคนที่ดวงดีมากเลยนะครับ มาเลือกจับกล่องสุ่มลาบูบู้ คอลเลกชัน The Monster เนี่ย ได้ตัว Secret ครั้งแรกเลยนะครับ ก็ เดาได้ไม่ยากนะครับว่าจะต้องเสียตังค์ซื้อในกล่องที่ 2 เพื่อหาเจ้าตัว robot ในโมเดลอื่นๆทั้ง 12 แบบเนี่ยมายืนคู่กันในแท่นโมเดลนี้นะครับ โอ้โห เซอร์ไพรส์มากๆ เจ้าน้อง Repairman 2 ตัวนี้นะครับ ก็คาดว่าเป็นน้องลาบูบูกับน้องซิโมโม น้องซิโมโมเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นก็คือเขามีหางนะครับ แต่คราวนี้เจ้า2ตัวเนี้ยใส่กางเกงหมดเลย ก็เลยดูไม่ออกว่าตัวไหนมีหางตัวไหนไม่มีหางนะฮะ คราวนี้ก็ใช้การสังเกตเอาจากสีขนนะครับ คือ2ตัวนี้จะมีสีขนที่ต่างกัน เป็นสีน้ำตาลอ่อนนิดนึงกับสีเข้มขึ้นมาหน่อยนึง ถ้าไม่สังเกตก็จะแยกไม่ออกครับ เจ้าน้องลาบูบูนะครับ ก็ได้ถูก create สร้างสรรค์ขึ้นมาในปี 2015 โดยฝีมือการออกแบบของคาซิงลุง ศิลปิน illustrator ชื่อดังชาวฮ่องกง โดยกำหนด character ให้น้องลาบูบูเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงที่มีนิสัยแสบๆ กวนๆ ออกแนวซน พร้อมผองเพื่อนเหล่า The Monster เช่น ซิมโมโม สปุกกี้ พาโท ไทโคโค เหล่านี้นะครับก็ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากนวนิยายยุโรปแนวแฟนตาซี น้องลาบูบูคอลเลกชัน The Monster Series ชุดนี้นะครับ ก็จะ collab กับชุดเกราะหุ่นยนต์ Maschinen Krieger หรือชื่อย่อ Ma.K โดยอาจารย์โกโยโกยาม่านะครับ เป็นศิลปินนักออกแบบโมเดลหุ่นยนต์ชื่อดังชาวญี่ปุ่น ท่านนี้นะครับก็จะเป็นอาจารย์โคโยโกยามะนะครับ ศิลปินนักออกแบบและก็นักปั้นโมเดลสาย real robot ระดับต้นๆของญี่ปุ่น อาจารย์โยโกยามะนะครับโด่งดังมาจากผลงานการสร้างสรรค์ Scratch Build Model คือโมเดลที่สร้างจากวัสดุทั่วไปในชีวิตประจำวัน โดยต้องออกแบบร่างแบบแล้วก็ขึ้นต้นแบบประกอบด้วยฝีมือของตัวเองล้วนๆ โดยได้วาดและออกแบบซีรีส์ชุด SF 3D Original ลงในนิตยสาร Hobby Japan ในช่วงปี 1982 ซึ่งได้ร่วมมือกับอาจารย์ฮิโรชิ อิจิมุระ และคุนิทากะ อิมาอิ มาช่วยดูแลด้านการเขียนบทเรื่องราวแล้วก็การออกแบบกราฟิกให้กับจักรวาล SF3D นะครับ ในเวลาต่อมาอาจารย์โยโกยามะก็ประสบปัญหาด้านลิขสิทธิ์กับนิตยสาร Hobby Japan หลังจากที่การตัดสินสิ้นสุดลง อาจารย์โยโกยามะเป็นฝ่ายชนะ แล้วก็ได้สิทธิ์เด็ดขาดในตัวละครซีรีส์ SF3D ทั้งหมดนะครับ อาจารย์จึงตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชื่อซีรีส์ดังกล่าวมาเป็น Maschinen Krieger หรือชื่อย่อ Ma.K ซึ่งเป็นซีรีส์ที่เหล่านักเล่นพราโมหรือที่เรียกกันว่าพลาสติกโมเดลเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณข้อมูลความรู้จากวิกิพีเดียและเพจ Facebook Games On นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่อง AROUND TEEOFF ทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอ และร่วมเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ